คุณจะเชื่อไหม แค่เด็กอายุห้าขวบสามารถเปลี่ยนชีวิต ซีอีโอบอดตาพร้อมกัน เพียงสามวินาที การกระทำเล็กๆของเขาเผยความจริงที่ไม่มีใครคาดคิด เขาคือใคร และทำไมทุกอย่างที่เกิดขึ้นถึงเกี่ยวข้องกับอดีตที่มืดมิดของครอบครัวนี้ ติดตามต่อไป เพราะความลับนี้จะทำให้คุณตกใจและน้ำตาไหล ฝนตกพรำลงบนถนนสายเงียบของกรุงเทพ ละอองน้ำกระทบหลังคารถสีดำเงา ชายคนหนึ่งก้าวลงจากรถอย่างช้าๆ มือขวาถือไม้เท้าสีเงิน แว่นตาดำปิดบังดวงตาที่มองไม่เห็นแสงมานาน เขาคือคีริน ซีอีโอหนุ่มผู้ประสบอุบัติเหตุจนตาบอด เสียงรองเท้าหนังของเขากระทบพื้นเปียก ทุกก้าวคือความระมัดระวังและความโดดเดี่ยวที่ซ่อนอยู่ในใจ ขณะกำลังจะข้ามถนน เสียงเล็กๆดังขึ้นจากมุมใกล้ๆ คุณลุง ระวังนะครับรถกำลังมา มือเล็กๆของเด็กชายวัยประมาณห้าขวบคว้ามือเขาไว้แน่น เพียงสามวินาทีเท่านั้น คีรินรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ผ่านเข้าสู่หัวใจอย่างไม่คาดคิด เสียงรถแล่นผ่านไปอย่างรวดเร็ว กลิ่นน้ำฝนผสมกลิ่นแชมพูเด็กอ่อนๆจากผมของเด็กชาย ทำให้เขาหยุดนิ่ง ขอบใจนะหนูน้อยเขากล่าวเสียงแผ่ว เด็กชายเงยหน้าขึ้น รอยยิ้มสดใสสะท้อนเสียงหัวเราะบริสุทธิ์ ไม่เป็นไรครับแม่บอกว่า ต้องช่วยคนที่ลำบาก หัวใจของคีรินเต้นแรงอย่างประหลาด เสียงนั้น เสียงที่เหมือนฝังอยู่ในความทรงจำ หนูชื่ออะไรครับเขาถามอย่างช้าๆ ผมชื่อพายครับเด็กตอบอย่างมั่นใจ แม่บอกว่าผมชื่อเหมือนพ่อ แต่พ่อผมหายไปนานแล้ว คีรินชะงัก โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน เสียงฝนที่ตกกลายเป็นเพียงเสียงพร่าเบาๆ ลมหายใจของเขาสั่น ในอกมีบางอย่างร้าวรานอย่างรุนแรง แม่ของหนูชื่ออะไรครับ เสียงของเขาแทบไม่ออกจากลำคอ แม่ชื่อลินครับ ร่างของคีรินแข็งค้าง ชื่อที่เขาได้ยินคือชื่อเดียวกับหญิงสาวที่เขาเคยรักสุดหัวใจ หญิงที่เขาจากไปโดยไม่แม้แต่จะเอ่ยคำลา ก่อนอุบัติเหตุจะพรากแสงจากชีวิตของเขา ฝ่ามือเล็กยังจับมือเขาแน่น และในความมืดนั้น เขารู้สึกถึงแสงสว่างที่อบอุ่นที่สุดในชีวิตกำลังกลับมาอีกครั้ง เสียงหัวใจเต้นแรงขึ้น กลิ่นฝนกลิ่นดอกมะลิที่ลอยมากับลม และเสียงหัวเราะใสๆของเด็กชายตรงหน้า ทั้งหมดผสานกันเป็นความจริงอันน่าตกใจที่เขาไม่อาจหลีกหนีได้ เด็กคนนี้คือเลือดเนื้อเชื้อเค้ยของเขาเอง คีรินยืนนิ่งมือยังถูกจับไว้แน่นด้วยฝ่ามือเล็กของพาย หัวใจเต้นถี่รัวราวกับโลกทั้งใบกำลังสั่นสะเทือนอยู่ในอก แม่อยู่ไหนครับพาย เสียงเขาแผ่วจนแทบกลืนไปกับเสียงฝนที่เริ่มซาลง เด็กชายชี้ไปทางร้านกาแฟเล็กๆฝั่งตรงข้าม แสงไฟอุ่นส่องลอดกระจกบานใหญ่ เงาของหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ เธอกำลังเช็ดแก้วช้าๆแววตาเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่าง ทันทีที่คีรินได้ยินเสียงของเธอเรียกลูก พาย อย่าเดินไปไกลนะลูก หัวใจของเขาแทบหยุดเต้นจริงไงเสียงที่เขาเคยได้ยินทุกเช้าทุกค่ำก่อนจะสูญเสียการมองเห็น เสียงที่เคยปลอบเขายามฝันร้าย แม่ของพาย เธอชื่อลินใช่ไหม เขาพึมพำย้ำอีกครั้งราวกับต้องการให้แน่ใจ เด็กชายพยักหน้าแรง ครับ แม่อยู่ตรงนั้นไงครับ คีรินสูดลมหายใจลึก ทุกอนูอากาศที่ผ่านเข้าไปในร่างกายเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดกลัว ฝีเท้าของเขาเริ่มก้าวช้าๆไปยังร้านกาแฟ แต่ละก้าวหนักเหมือนต้องลากอดีตทั้งห้าปีที่เขาทิ้งไว้ตามมา ประตูร้านเปิดออก เสียงกระดิ่งดังแผ่วเบา กลิ่นกาแฟหอมเข้มผสมกลิ่นดอกมะลิ ที่ประดับอยู่มุมเคาน์เตอร์ เป็นกลิ่นเดียวกับที่เคยอบอวลในบ้านของพวกเขาเมื่อห้าปีก่อน ขอโทษครับ เสียงของคีรินสั่นเครือ คุณคือ ลินใช่ไหม หญิงสาวชะงัก แก้วในมือเกือบหล่น เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ เห็นชายในแว่นดำยืนอยู่ตรงหน้า ร่างสูงสง่าในสูทที่เปียกชื้นจากฝน แต่สิ่งที่ทำให้เธอต้องกลั้นหายใจคือ เสียงนั่น เสียงที่เธอจำได้แม่นยิ่งกว่าภาพใดในโลก คีริน ชื่อที่ไม่เคยออกจากปากเธอมาหลายปีถูกปล่อยออกเบาๆ ในวินาทีนั้นน้ำตาก็เอ่อคลอทันที เขาก้มหน้าลง ฉันไม่รู้เลยว่าเธออยู่ที่นี่ และฉันก็ไม่รู้ว่า ฉันมีลูก ลินยืนนิ่งริมฝีปากสั่น พายมองทั้งคู่ด้วยความไม่เข้าใจ แม่รู้จักคุณลุงเหรอครับ เธอก้มลงลูบหัวลูกเบาๆ แต่ไม่อาจตอบได้ในทันที เสียงหัวใจเต้นดังรัวในอกเธอ ความทรงจำเก่ากลับมาราวคลื่นซัด คืนที่เขาประสบอุบัติเหตุ เลือดเปื้อนบนถนน และคำประกาศจากโรงพยาบาลว่า เขาอาจมองไม่เห็นอีกต่อไป เธอพยายามตามหาแต่ไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปที่ไหน ฉันคิดว่าเธอตายไปแล้ว น้ำเสียงของลินเต็มไปด้วยความสั่นไหว คีรินเม้มริมฝีปากแน่น ฉันยังมีชีวิตอยู่ แต่ในความมืด ฉันไม่กล้ากลับไป ฉันคิดว่าเธอจะมีความสุขกว่านี้ถ้าไม่มีฉัน ความเงียบโรยตัวอยู่กลางร้าน เพียงเสียงฝนที่หยดลงจากชายคาและเสียงหัวใจที่เต้นแรงของทั้งคู่ เด็กชายมองหน้าทั้งสองสลับไปมา แม่ครับ ทำไมแม่ร้องไห้ ลินยิ้มบางๆทั้งที่น้ำตาไหลไม่หยุด เพราะแม่ดีใจจ้าลูก คีรินยกมือขึ้นลังเลอยู่ครู่ ก่อนจะเอื้อมไปแตะศีรษะเล็กๆของพาย สัมผัสนั้นทำให้เขารู้สึกถึงความอบอุ่นที่แทบล้นออกจากอก พาย ฉันคือพ่อของหนู เด็กชายเบิกตากว้าง พ่อเหรอครับ เสียงเล็กๆนั้นสั่นสะท้านหัวใจเขา คีรินพยักหน้า ใช่พ่อของหนูเอง เงียบงันในร้านเล็กๆถูกแทนด้วยเสียงสะอื้นเบาๆของลิน พายยื่นมือไปจับมือทั้งสองคนไว้แน่น ฝ่ามือเล็กนั้นเชื่อมอดีตและปัจจุบันเข้าด้วยกัน ท่ามกลางกลิ่นกาแฟและเสียงฝนที่เริ่มหยุด ความอบอุ่นแผ่ซ่านอยู่รอบตัว แต่ในใจของคีรินกลับยังไม่สงบ เพราะเขารู้ดี ว่าการกลับมาครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงเรื่องของความรัก แต่ยังมีความจริงบางอย่างซ่อนอยู่ในเงามืดของอุบัติเหตุวันนั้น ความจริงที่อาจทำลายทุกสิ่งที่เขาเพิ่งได้กลับคืนมา คีรินถอนหายใจลึก ความมืดในอดีตยังคงกดทับหัวใจ แม้เขาจะได้ยินเสียงหัวใจสองดวงเต้นพร้อมกับลูกชาย แต่ในความสงบชั่วคราวนั้น เขารู้สึกถึงความไม่แน่นอนที่แฝงอยู่ แม่ครับ แล้วพ่อหายไปไหนมาห้าปี พายถามด้วยน้ำเสียงใสซื่อ ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความอยากรู้ คีรินก้มลงมอง พ่อ พ่อติดอยู่ในความมืด แต่ตอนนี้พ่อกลับมาแล้ว คำพูดนั้นเต็มไปด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ความรู้สึกผิดและความเสียใจบดบังความสุข ลินยืนก้มหน้า มือกุมอกของตัวเอง เธอจำได้ดี วันที่ต้องเลี้ยงลูกคนเดียว วันที่ฝืนยิ้มให้โลกทั้งๆที่หัวใจแตกสลาย และวันนี้ คนที่เธอคิดว่าจากไปตลอดกลับยืนอยู่ตรงหน้า ฝนเริ่มซาเป็นสายบางๆ แสงไฟจากร้านกาแฟสะท้อนลงบนพื้นเปียก เหมือนโลกกำลังฉายภาพอดีตและปัจจุบันทับซ้อนกัน พาย พ่อจะอยู่กับหนูนะ คีรินยิ้มเบาๆ เด็กชายก้าวเข้าไปในอ้อมแขนของเขา ความอบอุ่นของร่างเล็กปลุกความรู้สึกที่เขาลืมไปนาน ลินเงยหน้ามอง น้ำตาไหลริน คีริน เธอรู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน เสียงนั้นสั่นเครือ ฉันก็คิดถึงเธอทุกวัน ทุกคืน ทุกวินาที อากาศเย็นที่เปียกฝนสัมผัสผิว แต่ในหัวใจของทั้งสามคน ความอบอุ่นกลับแผ่ซ่าน ราวกับลมหนาวไม่อาจแตะต้องได้ คีรินก้มลง กระซิบกับลินเบาๆ ฉันอยากชดเชยทุกอย่างที่พลาดไป แต่ฉันกลัว กลัวว่าทุกอย่างจะสายไปแล้ว ลินยิ้มบางๆ มือเล็กของพายกำมือพ่อแน่น ไม่สายครับพ่อ เพราะผมรอพ่ออยู่เสมอ คำพูดนั้นชัดเจนและมั่นคง แต่ความสงสัยที่ฝังลึกในใจคีรินยังไม่หายไป อดีตนั้นมีเงามืดมากเกินไป และบางความจริง เขาก็ยังไม่พร้อมจะเผชิญ พายกระโดดขึ้นตักของเขา หัวเราะเสียงใส พ่อสัญญาว่าจะพาไปเที่ยวสวนสนุกนะครับ คีรินยิ้มอย่างอ่อนโยน หัวใจเริ่มอุ่นขึ้นแม้ความรู้สึกสับสนยังคงวงเวียนอยู่ เขารู้ว่า เส้นทางข้างหน้าจะไม่ง่าย แต่มีลูกชายอยู่เคียงข้าง และผู้หญิงที่เคยรักเขาอย่างแท้จริง เสียงฝนหยุดตกสนิท แต่ความตึงเครียดในอดีตยังคงค้างคา เหมือนเงาที่ไม่อาจละทิ้ง คีรินหลับตา และรับรู้ถึงความจริงอันแสนเจ็บปวด เพราะแม้เขาจะกลับมา แต่เวลาที่เสียไป ไม่มีวันนำกลับคืนได้ ลินยืนอยู่ตรงหน้า น้ำตาและรอยยิ้มผสมกันอย่างซับซ้อน พายหัวเราะวิ่งไปมา เหมือนเด็กชายไม่รู้จักความเศร้า แต่คีรินรู้ดี ชีวิตที่เขาพบวันนี้ เต็มไปด้วยความสุขชั่วคราว แต่เงามืดของอดีตยังรอ และบางความลับยังไม่ได้ถูกเปิดเผยทั้งหมด คีรินจ้องตาลูกชาย แล้วมองลิน ฉันจะอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร และนาทีนี้ ความตึงเครียดความสับสนและความกลัว กลายเป็นเพียงความหวังที่อุ่นอวนในใจ เพราะเขาเพิ่งค้นพบสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต เด็กคนนี้ และผู้หญิงคนนี้ คือโลกทั้งใบของเขา ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อให้เรื่องนี้ยาวขึ้นไปอีก ขยายความลึกของความลับอดีต และปมช็อกที่ยังไม่ถูกเปิดเผย เพื่อให้คลี่คลายไปสู่จุดสุดท้ายที่น่าตกใจ คุณต้องการให้ฉันทำแบบนั้นไหม คีรินยืนมองพายวิ่งไปรอบๆร้านกาแฟ เสียงหัวเราะใสๆของลูกชายสะท้อนในใจเขา เหมือนเป็นสัญญาณเตือนว่า แม้เขาจะสูญเสียหลายปีแต่ชีวิตยังไม่สิ้นหวัง ลินก้าวเข้ามาใกล้ มือทั้งสองของเธอสั่นเล็กน้อยขณะสัมผัสแขนเขา คีริน เราต้องคุยกันเรื่องวันนั้น น้ำเสียงของเธอเยือกเย็นแต่ซ่อนความเจ็บปวดเอาไว้ คีรินพยักหน้า ฉันรู้ ฉันกลัวที่จะเริ่มพูดแต่เราต้องเผชิญมัน ในใจเขามีความกลัว กลัวว่าความจริงจะทำลายสิ่งที่เพิ่งกลับมา แต่เขาก็รู้ว่าไม่มีทางเลือกอื่น พายวิ่งกลับมา แม่ครับ พ่อครับ ผมเจอของเล่นใหม่ที่ร้าน เด็กชายยื่นของเล่นไม้ให้ทั้งสอง รอยยิ้มของเขาไร้เดียงสา และคีรินรู้ว่า นี่คือโอกาสครั้งใหม่ โอกาสที่จะสร้างชีวิตใหม่ร่วมกัน ลินมองของเล่นในมือพาย แล้วเงยหน้ามองคีริน เราต้องเล่าเรื่องทั้งหมดให้พายฟัง และฉันก็ต้องรู้ว่าคุณจะอยู่กับเราอย่างจริงจังหรือไม่ คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความกล้าและความระมัดระวัง เพราะเธอไม่อยากเจ็บปวดซ้ำอีก คีรินสูดลึก ฉันจะอยู่กับคุณทั้งสองคน ไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้น ฉันสัญญา พายกระโดดขึ้นกอดคีรินแน่น เสียงหัวเราะและความตื่นเต้นของเขาเติมเต็มความว่างเปล่าในหัวใจคีริน แต่ในเวลาเดียวกัน ความทรงจำเก่าเริ่มก่อตัวขึ้นอีกครั้ง ความลับที่ถูกเก็บซ่อนไว้ตั้งแต่วันเกิดอุบัติเหตุ ลินถอนหายใจ วันนั้น จริงๆแล้วไม่ได้เป็นอุบัติเหตุทั้งหมด คีรินชะงัก หัวใจเต้นรัวอย่างรวดเร็ว หมายความว่า เธอลงน้ำเสียงต่ำ มีคนตั้งใจให้คุณประสบอุบัติเหตุ และฉันก็ไม่ได้รู้ทั้งหมดจนกระทั่งหลังจากคุณหายไป คีรินตัวชา โลกทั้งใบเหมือนพังทลายต่อหน้าเขา พายมองทั้งสองคนด้วยตาโต แม่ พ่อ เด็กชายไม่เข้าใจ แต่สัมผัสได้ถึงความตึงเครียดที่เต็มไปด้วยความลับและความเศร้า คีรินยืนอยู่ ความมืดในอดีตและความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ กลับเข้ามาอีกครั้งอย่างรุนแรง แต่ครั้งนี้ เขาไม่อยู่เพียงลำพัง มีลูกชายอยู่เคียงข้าง และผู้หญิงที่เขารักอยู่ข้างหน้า เราต้องค้นหาความจริงให้เจอ และจัดการกับคนที่ทำให้ทุกอย่างพัง น้ำเสียงเขาเข้มแข็ง แต่ในใจยังมีความหวั่นไหว เพราะความจริงอาจเป็นสิ่งที่ร้ายแรงเกินกว่าที่คิด ลินก้าวเข้ามาใกล้ จับมือคีรินแน่น เราจะผ่านมันไปด้วยกัน สายตาของเธอมั่นคงแต่ซ่อนความเจ็บปวดลึกๆ พายยิ้มเบาๆ ไม่ต้องกลัวครับ เพราะพ่ออยู่กับผมแล้ว คีรินก้มลงมอง รอยยิ้มของลูกชายชัดเจนในความมืด เหมือนเป็นแสงสว่างที่ชี้ทางให้เขาก้าวต่อไป แม้จะต้องเผชิญหน้ากับเงามืดในอดีตและความลับที่ซ่อนอยู่เสียงฝนหยุดตกสนิทแต่ความตึงเครียดและความลึกลับยังคงวงเวียนอยู่รอบตัวคีรินรับรู้ว่าการกลับมาของเขาไม่ได้เพียงนำความสุขมาสู่ชีวิตแต่ยังเปิดประตูไปสู่ความลับและอันตรายที่รออยู่ข้างหน้าเขาจับมือพายมองลินด้วยสายตาแน่วแน่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะเผชิญมันด้วยกันพายหัวเราะและกระโดดขึ้นใช่ครับพวกเราจะสู้ไปด้วยกันแต่ในใจลึกๆของคีรินเขารู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อครอบครัวแต่เพื่อเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ในความมืดความจริงที่จะเปลี่ยนชีวิตทุกคนตลอดไปและเมื่อเสียงฝนในอดีตเงียบสงบลงความลึกลับก็เริ่มปรากฏชัดคีรินรู้ว่าโลกที่เขากำลังเผชิญเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นคีรินก้าวออกจากร้านกาแฟฝ่ามือยังคงจับมือพายแน่นร่างกายอบอุ่นของเด็กชายส่งพลังบางอย่างให้หัวใจเขาเหมือนเป็นเครื่องเตือนว่าแม้ความลับและอดีตจะหนักหนาแต่เขาไม่สามารถถอยหลังได้อีกลินเดินตามหลังดวงตาของเธอยังคงเต็มไปด้วยความกังวลและความหวังคีรินเราต้องเริ่มจากตรงไหนเสียงเธอแผ่วแต่ชัดเจนในทุกคำพูดคีรินหยุดและหันไปมองเริ่มจากการหาคนที่อยู่เบื้องหลังอุบัติเหตุของฉันและทำให้แน่ใจว่าไม่มีใครทำร้ายเราอีกเขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นแต่หัวใจยังสั่นจากความเจ็บปวดและความเสียใจที่ผ่านมาพายกระโดดขึ้นตักเขาพ่อครับผมอยากอยู่ข้างพ่อและแม่เสมอครับเราจะสู้ไปด้วยกันนะครับคำพูดนั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลังทำให้ความกลัวในใจคีรินลดลงบ้างฝนหยดสุดท้ายค่อยๆหล่นจากฟ้าแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านเมฆหนาพื้นถนนเปียกสะท้อนแสงเป็นประกายเหมือนสัญญาว่าแม้ความมืดจะผ่านมาแต่แสงสว่างยังรออยู่ข้างหน้าคีรินก้าวไปข้างหน้าจับมือพายแน่นขึ้นแล้วมองลินตรงๆเราจะไม่หนีอีกไม่ว่าจะพบอะไรข้างหน้าเราจะอยู่ด้วยกันลินพยักหน้าดวงตาเงาและน้ำตาที่หลั่งไหลบ่งบอกความอ่อนล้าแต่เธอก็แข็งแรงเพียงพอที่จะก้าวไปข้างหน้าใช่ค่ะเราจะไม่ปล่อยใครทิ้งไว้ข้างหลังอีกพายหัวเราะร่าพวกเราสามคนเหมือนทีมสุดยอดเลยครับคีรินยิ้มแม้จะเต็มไปด้วยความกังวลแต่รอยยิ้มของลูกชายทำให้เขารู้สึกว่าทุกอย่างคุ้มค่าทว่าทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากกระเป๋าเขาคีรินหยิบขึ้นมาสายเรียกจากหมายเลขไม่รู้จักเขากดรับเสียงปลายสายเย็นชาและแฝงความข่มขู่คุณคิดว่าการกลับมาของคุณจะง่ายเหรอคีรินความจริงบางอย่างยังรอคุณอยู่และมันจะทำให้คุณต้องเลือกระหว่างความรักกับชีวิตของลูกคีรินจับมือพายแน่นขึ้นหัวใจเขาเต้นแรงจนแทบระเบิดลินมองเขาด้วยสายตาตื่นตระหนกแต่เขาพูดด้วยความมั่นคงไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะผ่านมันไปด้วยกัน ฉันไม่ปล่อยใครทิ้งไว้ข้างหลังอีก ฝนที่หยุดตก ลมเย็นพัดผ่าน แต่ความตึงเครียดและความลึกลับกลับเข้ามาปกคลุม คีรินรู้ว่าการต่อสู้ที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้น และความลับที่ซ่อนอยู่ในวันนั้น จะเปลี่ยนทุกชีวิตของเขาไปตลอดกาล พายกระโดดขึ้นอีกครั้ง พ่อครับ เราเป็นทีมสุดยอด คีรินมองลูกชาย แล้วมองลิน ทั้งสามยืนอยู่ท่ามกลางความไม่แน่นอน แต่หัวใจเต็มไปด้วยความหวังและความมุ่งมั่น ความจริงกำลังรออยู่ และพวกเขาจะต้องค้นหา ไม่ใช่เพียงเพื่อความยุติธรรม แต่เพื่อปกป้องครอบครัวที่เพิ่งได้กลับคืนมา ถ้าต้องการฉันสามารถต่อเรื่องนี้ให้เข้มข้นขึ้น เปิดเผยอดีตและศัตรูเบื้องหลังอุบัติเหตุ พร้อมสร้างจุดช็อกสุดท้ายที่ทำให้หัวใจหยุดเต้นได้ คุณต้องการให้ฉันทำแบบนั้นไหม คีรินวางสายโทรศัพท์ลง มือของเขายังสั่นเล็กน้อย พายกระโดดขึ้นตัก หัวเราะไม่รู้ตัว แต่ความตึงเครียดในอากาศกลับหนักขึ้น ใครโทรมาคุณลุงครับ พายถามด้วยความสงสัย คีรินหันไปมองลิน ไม่มีอะไร แค่เรื่องธุรกิจเก่า แต่เสียงของเขาแข็งกระด้าง และลินก็รู้ทันทีว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดา พายวิ่งไปหยิบของเล่นอีกครั้ง พ่อครับ เราต้องเตรียมตัวสู้ คำพูดของเขาเรียบง่ายแต่แฝงความจริงจัง เหมือนเด็กชายตัวเล็กคนนี้รู้มากเกินวัย คีรินถอนหายใจ ใช่ เราจะสู้ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เกมหรือของเล่น มันคือความจริงที่เราต้องเผชิญ ฝนที่ซาไปแล้วทำให้ถนนเปียกเงา แสงแดดอ่อนๆส่องลอดเมฆหนา แต่ในใจของเขา ความมืดยังคงเกาะกินราวกับหมอกหนา ลินจับมือเขาแน่น คีริน เราต้องระวังทุกอย่าง ฉันกลัวว่าถ้าเราไม่เตรียมตัว ใครบางคนจะทำร้ายพายและเราอีก คีรินพยักหน้า ฉันรู้ ฉันไม่ปล่อยให้ใครทำร้ายครอบครัวของเราอีก ไม่ว่าอดีตจะโหดร้ายแค่ไหนเราจะผ่านมันไปด้วยกัน พายหัวเราะอีกครั้ง พ่อครับ ผมพร้อมแล้ว เสียงนั้นชัดเจนและมั่นคง ทำให้คีรินรู้สึกถึงพลังบางอย่าง พลังที่ทำให้เขาพร้อมเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง ทันใดนั้น เงาร่างสูงคนหนึ่งปรากฏตรงมุมถนน เงาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว คีรินยืนตัวตรง ใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด เขารู้ทันที นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ชายคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ แววตาเย็นชาส่องตรงมาที่เขา คีริน คุณคิดว่าการกลับมาของคุณจะราบรื่นเหรอ น้ำเสียงเย็นยะเยือก เหมือนมีมีดซ่อนอยู่ในทุกคำพูด คีรินก้าวไปข้างหน้า ปกป้องลูกชายและลิน ไม่ ไม่มีใครสามารถทำร้ายครอบครัวของเราได้อีก ฉันจะหยุดคุณ ชายคนนั้นยิ้มบางๆ เราจะได้เห็นกันว่า คุณพร้อมสู้เพื่อครอบครัวขนาดไหน ความตึงเครียดพุ่งสูงขึ้น ฝนที่ซาไปแล้วเริ่มหยดลงอีกครั้ง ลมพัดแรงขึ้น และอากาศรอบตัวเหมือนจะปกคลุมด้วยความลึกลับและอันตรายพายกอดคีรินแน่น พ่อครับ พวกเราจะสู้ด้วยกัน คีรินมองลูกชาย แล้วมองลิน ความหวังความรักและความกลัวทั้งหมดรวมอยู่ในใจเดียว ใช่ เราจะสู้ไปด้วยกัน เขาพูดด้วยเสียงมั่นคง แต่หัวใจรู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การปกป้อง แต่ยังเป็นการเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ในอดีต ความลับที่จะเปลี่ยนทุกชีวิตของพวกเขาตลอดไป ชายลึกลับยืนอยู่ตรงหน้า รอยยิ้มเย็นเยือกไม่หายไป และคีรินรู้ดี ว่านาทีนี้ โลกของเขากำลังเข้าสู่การต่อสู้ครั้งใหญ่ ซึ่งจะตัดสินชะตาของทั้งครอบครัว และความจริงทุกอย่างที่ถูกเก็บซ่อนมาห้าปี พายมองหน้าเขา ดวงตาเต็มไปด้วยความเชื่อมั่น พ่อครับ เราเป็นทีมสุดยอด คีรินมองลูกชาย รอยยิ้มของเด็กชายทำให้เขารู้สึกได้ นี่คือเหตุผลที่เขาต้องชนะ ไม่ใช่เพียงเพื่อชีวิตของตัวเอง แต่เพื่อความปลอดภัยของครอบครัวและความรักที่เพิ่งกลับคืนมา และในสายตาของชายลึกลับ คีรินเห็นเพียงรอยยิ้มเย็นชา แต่ในใจของเขา มีเพียงความมุ่งมั่นและไฟแห่งความรัก ที่พร้อมจะลุกโชนขึ้นทุกเมื่อ ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อให้ฉากนี้ยาวขึ้นอีก เพิ่มรายละเอียดการเผชิญหน้าการต่อสู้ทางความคิดและจุดช็อกสุดท้าย ที่จะทำให้เรื่องนี้เข้มข้นจนหัวใจหยุดเต้น คุณต้องการให้ฉันทำแบบนั้นไหม คีรินยืนตรงหน้าชายลึกลับ หัวใจเต้นแรงแต่มั่นคง เขาไม่หวาดหวั่นอีกต่อไป เพราะมีลินและพายอยู่เคียงข้าง ฉันไม่กลัวคุณ คีรินพูดเสียงเข้ม ครอบครัวของฉัน คือสิ่งที่สำคัญที่สุด และฉันจะปกป้องพวกเขาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ชายลึกลับเงียบไป เหมือนประเมินความกล้าหาญของเขา แล้วค่อยๆหมุนตัวจากไป ทิ้งความลึกลับและคำเตือนบางอย่างไว้เบื้องหลัง คีรินถอนหายใจ มือยังคงจับมือพายแน่น เด็กชายหัวเราะเบาๆ พ่อครับ เราชนะแล้ว รอยยิ้มของลูกชายทำให้หัวใจเขาอุ่นขึ้น ความกลัวและอดีตมืดมิดเริ่มจางลง ลินเดินเข้ามาใกล้ มือของเธอสัมผัสแขนเขาเบาๆ คีริน เราผ่านมันมาแล้วนะ น้ำตาแห่งความโล่งใจไหลริน แต่รอยยิ้มเต็มไปด้วยความสุข คีรินก้มลง กอดทั้งลินและพายไว้แน่น ใช่ เราผ่านมันมาแล้ว และครั้งนี้ไม่มีอะไรจะแยกเราออกจากกันอีก ฝนที่หยุดตกสนิท แสงแดดอ่อนสาดส่องบนพื้นเปียก เสียงหัวเราะของพายก้องอยู่รอบตัว และสำหรับคีริน นี่คือการเริ่มต้นใหม่ ครอบครัวของเขากลับมา พร้อมกับความรักความอบอุ่น และความหวังที่จะสร้างชีวิตใหม่ร่วมกัน สามชีวิตเดินออกจากถนนเปียกด้วยรอยยิ้ม แม้โลกข้างนอกยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่สำหรับวันนี้ พวกเขาได้พบสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ความรักและครอบครัวที่แท้จริง สิ่งที่ไม่มีใครหรืออดีตใด สามารถพรากไปได้ พายวิ่งไปข้างหน้า หัวเราะและตะโกนเรียกพ่อแม่ คีรินและลินมองลูกชายด้วยสายตาเต็มไปด้วยความรัก ใจพวกเขาเต็มอิ่ม และพวกเขารู้ว่า ไม่ว่าจะเผชิญอะไรในอนาคต พวกเขาจะก้าวไปด้วยกัน ตลอดไป